ถึงไหนแล้วเสร็จหรือยัง ฮะ ปอทำเสร็จหรือยังคะ
ความยักษ์หัวป๊าป๊าเอาหัวใจให้ป๊าป๊า
เหรอไหนหัวใจอยู่ไหนนะ
นี่
โอ้ ป๊าป๊าก็มีหัวใจเหมือนกัน อืม <laughs> ให้ป๊าหอมทีหนึ่งป๊าป๊าหอมทีนึงก่อน หอมป๊าป๊าด้วย ชื่นใจ
เดี๋ยวป๊าป๊าขอโทษก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อจะต้องไข่ให้ป๊าป๊าแต่ป๊าป๊าทอดได้แล้วนะป๊าป๊าก็ล้างจานได้แล้ว
จ้า
ป๊าป๊าล้างจานได้แล้วนะ
ไหนอะลูก
โอเคเราให้จาน ป๊าป๊าล้างจานได้แล้วนะป๊าป๊า
เหรอ ดีแล้วดีแล้วเก่งจังเลยล้างจานได้แล้วอ่ะ
แต่ป๊าป๊านั่นสอนให้
อ๋อ ป้านุ่นสอนให้ล้างจานใช่ไหม
ป๊าป๊าใส่อะไรป๊าป๊าอยากใส่แล้วว่ะ
แล้วจะใส่อะไรบ้างอะโปอยากใส่อะไรบ้างลูก
ใส่อะไรดี
ใส่อะไรดีนะ
ไม่รู้สิแล้ว
ใส่อะไรดีนะ
แต่ป๊าป๊าผัดมีดก็ได้แล้วนะ
เหรอ
ป๊าป๊าผัดอันนั้นก็ได้แล้วนะ
เออเรามาผัดอันนี้กินกันนะ นี่ไง
ตัง มด
ไหนมดอยู่ไหน
อยากผัดเดี๋ยวอ่ะ
ช่วยป้าป๋าเด็ดก่อน
เด็ดเดี๋ยว
เด็ดอย่างนี้
บีบีบอบอบอ
เอาเส้นใหญ่มันออก
เส้นตรงไหนอ่ะ
ข้างๆไง
ข้างๆตรงไหน
เออนั่นแหละ
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วก็อีกข้างหนึ่งเหรอ
อืม
แล้วก็อีกด้านเหรอ
ใช่ โอ้เก่งจังเลย
แล้วก็อีกข้างหนึ่งเหรอ
อืม
ต้องทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ต้องทำอย่างนั้นแหละ
ดูแต่บูบูทำสวยกว่าเดิมอีก
อืมทำให้สวยๆเลย
อุ๊ยบูบูทำได้แล้ว
เออเก่งจังเลยนะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เห็นไหมผมก็ทำได้
อุ้ยเอาไปเลย
ใส่ไปในหม้อสิหักครึ่งสิยังไม่ได้หักครึ่งเลยอ่ะ
ก็จะหักคือแบบนี้เหรอ
เออ ใช่ใช่
แบบนี้เลยเหรอ
ครึ่งใช่จ้า
ใส่ลงไปเยอะๆกัน
ใช่ใส่ไปเลย
ป๊าป๊าต้อง ทำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ดึงใยมันออก
ดึงใจมันออก
มันจะได้อร่อยอร่อยไง
แล้วก็ดึงใจมันออกตรงนี้ด้วย
ใช่
ว่าจะดึงยายมันออก
ดึงยามันออกเลย
แล้วก็พอแต่คนไข่ด้วย
ก้อนไข่
ไข่เบาะ เคียบเบาะเคียบเบาะ โบจะเอาเป็นบล็อกกาเลยนะ
เออได้เลยโอ้ดังป๊อกเลยอ่ะ
อี อยากให้โบโบอีกไหมเนี่ย
ก็มีดีทำไปเยอะเลยเนี่ย ทำเสร็จแล้วเรามากินด้วยกันเนาะ
ทำไข่กับ
ไข่ด้วย
แล้วก็
หอนไข่
โบโบจะบล็อกกา
ป๊อก
ใส่เข้าไปเลย
ใช่ใช่ใส่เข้าไปเลย
อย่าอีกชมอยู่
ก็มีเยอะๆเลยต้องทำเยอะๆหน่อยกินกันหลายคน
อันนี้ต้องชุดไปอย่างนี้เลย
ใช่
แบบนี้เหรอ
ใช่จ้า
ไอ้ต้องใส่ด้วย
อืม
แต่บอกก่อนให้เอง
ไหนเอ้าโหดังป๊อกเลยอ่ะ
อ๋อทำไมป๊าป๊าเอาเยอะจัง
ก็กินเยอะๆหลายคนในป้านุ่นก็กิน ติติชาติก็กิน
พักกันนะ
พีพีก็กินหม่ามีก็กินไง
แต่ว่าป๊าป๊านี่งั้น โอ้ มันตามแพะเลยอ่ะ
ดังแพะเลยเนาะ
นี่เอาไปเลย
ทำไปเลย
ใช่ ไหนคอยดูหน่อยสิ อ่ะปุ๊บ เต็ม ดูนะ
อืม
เต็มแพะเลยอ่ะ
แพ้เลยเนาะ
ใส่เข้าไปแล้วก็ เขียนยังไง นี่ อุ้ย
อุ้ย ไม่เป็นไรปล่อยตกไป
ทำมันเถอะ
ใช่ช่างมันเถอะ
พอทำได้แบบนี้ได้แล้ว
อืม
ทำไมมันเป็นรูปภาพแบบนี้
ทิ้งเลยนั่นเขาไม่กิน
โบจะบอกก่อนเลยนะ
เออมันดังป๊อกเลยเนาะ
ใช่ ว้าวทำไม แกะก็ได้ นี่เอาไปเลยแบบ ทิ้งก็ได้ ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใส่ลงไปเยอะแยะเลย
แบบนี้เลย ใช่ไหมเอาตังแปะอันนี้ออกไป
เออใช่ใช่
แล้วก็ เสียงยังไง ป้าป้าเสียงยังไง
เสียงป๊อก
เสียงกะเลยเหรอ
อืม
ถ้าปูปูช่วยป๊าป๊าปูปูก็จะได้รางวัล
ใช่
นี่เอามาจะมี ปูปู เสียงยังไง
เสียงดังป๊อก
ใส่ลงไปเลย
ใช่เทลงไปเลย
บูจะเยอะ บูจะเยอะอันไหนอันนี้เยอะบูจะไม่ถูกเลย ป้าป้าตัวนี้ โอเคก็จะป๊อกกันเลยนะ
ปักเนี่ยนะมันดังปัก
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะป้าป้าเสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถ
อุ้ย เสียงรถเหรอ
อืม
เอาไว้ตรงนี้แล้วก็ป๊อกไก่เลยเนาะ
ปักเลย
ป๊อกไก่
พอหรือยังแค่เนี้ย
ป๊าป้าอันนี้อะไรอ่ะ
หนอน เขี่ยมันไป สงสารมันเนาะ สงสารมันนี่
ก็ได้ แต่ป๊าเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้มันน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
อ๋อมันกินถั่วไง
มันกินถั่วทำไมอ่ะ
มันกินถั่วเพราะมันอยากกินไง
อยากกินถั่วเหรอ
ใช่
บัวตะปะกะ กินยังไง ตรงนั้น เมื่อกี้พ่อบัวเห็นหนอนบัวกลัวเมื่อกี้ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะอ๋ออยู่นี่
ปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ ปล่อยมันไปเลยไม่ต้องทำอะไรมัน
One more, two more.
Two more, three.